เซนเซอร์ตรวจจับควันขนาดเล็กที่มีการออกแบบไฟเลดสีแดงปุ่มทดสอบเสียงสัญญาณและช่องส่งเสียงเตือนปรากฏอยู่บนอุปกรณ์ สามารถนำไปติดตั้งได้ด้วยตัวเองโดยเริ่มจากการใส่แบตเตอรี่ เก้า โวลต์ หนึ่ง ก้อนและนำอุปกรณ์ไปติดตั้งบนเพดานห้องที่คุณต้องการ ทั้งนี้หากคุณต้องการปรับความไวในการตรวจจับก็สามารถถอดชิ้นส่วนของอุปกรณ์ออกและใช้ไขควงแก้ตามความต้องการได้ นอกจากนี้คุณยังสามารถซื้ออุปกรณ์เสริมเพื่อใช้ในการเชื่อมต่อการแจ้งเตือนไปยังสมาร์ทโฟนของคุณได้อีกด้วย สำหรับเซ็นเซอร์ตรวจจับควันจากยี่ห้อ Xiaomi ที่มีฟังก์ชันการทำงานที่ทันสมัย มาพร้อมกับระบบตรวจจับควันและสามารถควบคุมการทำงานผ่านทางสมาร์ทโฟนได้ โดยก่อนการติดตั้งคุณจำเป็นต้องมีเกตเวย์เพื่อใช้สำหรับเชื่อมต่อการทำงานของเซ็นเซอร์กับสมาร์ทโฟนของคุณและเมื่อคุณเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว คุณจะสามารถตั้งค่าการทำงานและสร้างเงื่อนไขในการทำงานของเซ็นเซอร์ตรวจจับควันผ่านทางแอปได้ อีกทั้งยังมีระบบความปลอดภัยที่สามารถตรวจสอบการทำงานของเซ็นเซอร์ตรวจจับควันได้ด้วยตัวเองที่ความถี่เดือนละหนึ่งครั้งอีกด้วย อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับตรวจจับควันที่ออกแบบรูปทรงมาให้สามารถป้องกันฝุ่นและแมลงได้ อีกทั้งยังมีระบบการตรวจจับที่ว่องไว โดยมีหลักการทำงานคือตรวจจับอนุภาคควันที่สะท้อนแสงอินฟราเรดกลับมาที่ตัวไดโอด จากนั้นเซ็นเซอร์จึงสั่งการให้เครื่องส่งเสียงสัญญาณเตือนที่ระดับเสียง แปดสิบห้า เดซิเบล อีกทั้งตัวเครื่องได้ถูกออกแบบมาในรูปแบบไร้สาย จึงสะดวกต่อการติดตั้งด้วยตนเอง นอกจากนี้ยังมีระบบส่งสัญญาณเตือนพร้อมแสงแฟลชสีแดงแจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่ต่ำให้ผู้ใช้งานรับรู้อีกด้วย เซ็นเซอร์ตรวจจับควันอัจฉริยะที่ใช้งานง่าย ระบบไม่ซับซ้อนและไม่ต้องใช้เกตเวย์ในการเชื่อมต่อ สำหรับการติดตั้งเริ่มต้นด้วยใส่แบตเตอรี่ Triple A ทั้งหมด สอง ก้อนที่ด้านหลังของเซ็นเซอร์ พร้อมกับติดตั้งแอป Tuya Smart ในสมาร์ทโฟนของคุณ จากนั้นคุณจะสามารถตั้งค่าการทำงานของเซ็นเซอร์ได้และสามารถได้รับการแจ้งเตือนผ่านทางสมาร์ทโฟนได้ทันทีที่มีการตรวจจับควัน อีกทั้งยังมีเสียงสัญญาณเตือนที่ดังถึง แปดสิบ เดซิเบล ให้เสียงที่ดังชัดเจนอีกด้วย นอกจากนี้ยังเหมาะสำหรับติดตั้งภายในบ้านหรืออาคารได้หลากหลายบริเวณ เซ็นเซอร์ตัวจับควันที่มีการเลือกใช้วัสดุพลาสติกที่ผ่านการเคลือบสาร ยู วี ป้องกันสีจืดจางเมื่อใช้งานในระยะยาวและยังผลิตด้วยกรรมวิธีที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอีกด้วย มีรูปแบบการใช้งานที่ง่ายและไม่ซับซ้อนโดยมีปุ่มควบคุมเพียงปุ่มเดียว ซึ่งใช้เทคโนโลยีแบบโฟโตอิเล็กทริกในการตรวจจับควัน เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจพบควันจะส่งสัญญาณเสียงเตือนเพื่อให้ผู้ที่อยู่บริเวณนั้นทราบ นอกจากนี้ยังมีระบบส่งสัญญาณเตือนเมื่อแบตเตอรี่ต่ำเพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้อย่างทันท่วงทีช่วยลดโอกาสที่จะเกิดปัญหาเครื่องหยุดทำงานได้อีกด้วย เซ็นเซอร์ตรวจจับควันแบบไร้สายที่คุณสามารถนำมาติดตั้งได้ด้วยตนเอง มาพร้อมคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมผ่านมาตรฐาน ยู แอล Listed จากอเมริกาที่ทำให้คุณมั่นใจในผลิตภัณฑ์มากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีการรับประกันเซ็นเซอร์นานถึง สิบ ปีอีกด้วยสำหรับวิธีการติดตั้งให้ใช้ถ่าน เก้า โวลต์ หนึ่งก้อนใส่ที่อุปกรณ์จากนั้นนำไปติดที่บริเวณเพดานหรือผนังห้อง โดยมีข้อจำกัดคือให้ติดตั้งห่างจากเตาอย่างน้อย สี่ถึงห้า เมตร เพื่อให้เซ็นเซอร์ได้ทำงานอย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพสูงสุด อุปกรณ์ส่งสัญญาณเสียงเพื่อเตือนกรณีที่ตรวจจับควันภายในพื้นที่ มาพร้อมกับคู่มือที่อธิบายวิธีการติดตั้ง รวมถึงตำแหน่งการติดตั้งที่เหมาะสมเพื่อให้เซ็นเซอร์ของคุณทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สำหรับคุณสมบัติของเซ็นเซอร์ตรวจจับควันถูกออกแบบให้เป็นแบบไร้สาย จึงไม่ต้องเดินสายไฟและสามารถติดตั้งได้ด้วยตนเอง อีกทั้งยังใช้แบตเตอรี่ เก้า โวลต์ในการให้พลังงานที่สามารถหาซื้อได้ง่าย นอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่ต่ำ จึงมั่นใจได้ว่าเซ็นเซอร์จะสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา เซ็นเซอร์ตรวจจับควันแบบไร้สายสามารถติดตั้งได้ง่ายและใช้งานได้ทันที เพียงใส่ถ่านที่อุปกรณ์จากนั้นนำไปติดตั้งบนเพดานห้อง เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจพบว่ามีควันลอยอยู่ภายในห้อง เซ็นเซอร์จะส่งสัญญาณเสียงเตือนระดับ เก้าสิบห้า เดซิเบล ทำให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นได้ยินเสียงสัญญาณชัดเจน อีกทั้งยังสามารถติดตั้งได้หลากหลายพื้นที่ เช่นบ้านสำนักงานเป็นต้น นอกจากนี้ยังได้รับมาตรฐาน ซี อี ซึ่งเป็นเครื่องหมายถึงการรับรองจากผู้ผลิตว่าสินค้านั้นมีคุณสมบัติตามกฎหมายและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องของสหภาพยุโรปอีกด้วย อุปกรณ์ป้องกันการเกิดไฟไหม้ภายในอาคารที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและมีรูปแบบการแจ้งเตือนทั้งหมด สาม รูปแบบนั่นก็คือเซ็นเซอร์ตรวจจับควัน ที ไอ เอส เอส อาร์ ไอ ซี นั่นเอง โดยรูปแบบการแจ้งเตือนของเซ็นเซอร์ชิ้นนี้จะส่งเสียงที่ตัวเครื่อง มีไฟกระพริบและส่งสัญญาณเตือนไปที่สมาร์ทโฟนที่เชื่อมต่อ จึงทำให้คุณได้รับสัญญาณเตือนภัยได้อย่างทันท่วงที แต่คุณสมบัติของเซ็นเซอร์จำเป็นต้องติดตั้งภายในอาคารเท่านั้น เนื่องจากไม่มีคุณสมบัติกันน้ำหากติดตั้งที่ภายนอกอาคารอาจทำให้เครื่องเกิดความเสียหายขึ้นได้ เซ็นเซอร์ตรวจจับควันแบบไร้สายสามารถติดตั้งได้ด้วยตนเองและมีขั้นตอนที่ไม่ซับซ้อน สำหรับขั้นตอนการติดตั้งเริ่มจากใส่แบตเตอรี่หนึ่งก้อนที่เครื่องและกดปุ่มบนตัวเครื่องเพื่อทดสอบการทำงานของเครื่องก่อนใช้งาน เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับว่ามีควันอยู่ภายในบริเวณที่ติดตั้งเซ็นเซอร์จะมีการส่งสัญญาณเตือนพร้อมกันสองรูปแบบ คือสัญญาณเตือนที่ระดับเสียงมากกว่า แปดสิบห้า เดซิเบล และไฟกระพริบสีแดงเพื่อเป็นสัญญาณให้รับรู้ว่าเกิดเหตุผิดปกติภายในห้องนั้น ทำให้คุณสามารถแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีก่อนจะเกิดเพลิงไหม้ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด